สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถจะเป็น Daylight Audi นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะโปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะคะ เลยค่ะ ไฟสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มนะคะ สูงค่ะ นี่นะคะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Commuter นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED Hella นะคะกำลังไฟ 45 วัตต์นะคะ พร้อมด้วยกรอบไฟวงแหวน LED BM Style นะคะ พร้อม Blue Devil Eye นะคะ และ Daylight ไฟเลี้ยว Turn Running ค่ะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ สนใจงานดีๆเนียนๆติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ ติดตั้งชิ้นงานในทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ